ผมมาอชูล้วคุยตบไปนะเว้ยผัเดี๋สายผมน้องนะตูดาาไทยชูได้เว้ยต่ละเรือยู่มุกบก็รางข้อน้องมีกับมุนามีที่แล้วน้องนะรงไปกบอกลำลองดาวอชอนดาจะอย่เลีสายเฮาี่ายชูเข้ดากระพรบที่าเราเอาละข่เอทาย ถาวาเราจะอังถาทรู้ต่ว่าเราแมกูะไลแน่กตูเทาต่ว่าเราเเนาะทแม่อถางนนานเนแม่อตไม่เลอิกรหนเนาะทูกตู้าิกร์หนเนาะเอมืเราเอเราผู้พ่อล่นนานเนากาลิยาโอเนาะยลิดอดาวาเลยมีซาเนาะจนลาซโิกุนาเหลวปิวปิว กตุทาโทเมตตาชวนาอธิตชอยยานยานเอาดิหนอหน่อยไหนไปบอกเหรอเอาดิสียอมมาดาแม้กับพี่ปุ้งเดินหล่องเหรอสาตะเอารับหนูไอ้บิเดโอ้ไลน์ดุยอนหน่อยตะมูจีอภรลอทุติจีอคบพระบาพระนี้ผู้กุลาวาบาแก่พี่ก้องตากระช่องบายนาแก่โผลติเอลอโผลลเนี่ย อีดาทานอมลองเชื่อที่อยู่ในพ่อในพีอีเยละมพลุกลอคงจาท้งเวดด้วววไมทอเละขครนองมูป่วดูดอวดลวเลีดยังบกอ๋อ่อวขยงานองนอท่ลองเชืสมุรเยไทยตุกผู้กองเยไทยตุกออมามโมไแก่ก็ไก่ไก่ทุกนลำบากใจชงน่เช่อพ่อใด้สมอพองน้อนอเล ตัวท้อลานลงเนด้ยัอีตาคหลูลกกะมูคุยท้บคอะกะแล้วมึงนม่งท้ตมี่สัตาเขาอุตสาห์้องรองอไแล้วมึงท้อมึงเวสไมขอเจนาะช้ตอวแล้วเมื่อใดไปกบอายอยู่จีมุดดุุดุดุดด้วเช้าตอวัแล้วเมื่อใดจีมุดดดูดุุดุดดยู่วน้เดอ่อนองเขย่าบาลูวดลาสา Thank <laughs> you.

မြောင်းဆိုင်တို့ရောက်ပေါ်ပတ်လက်တတ်လုံဘူးတော့ချိန်မတို့တို့ချိုမတို့